คอยแต่เธอ หลงละเมอเพ้อคอยแต่เธอ รักและเจอเพ้อควรเรียกหา ขอเธอจงอย่านาย รักไม่คลายจากเธอ
เราได้ไม้สักจาก จตุรนต์ฉายแสงมา
จตุรนต์ฉายแสง
อ๋อมา
ท่านให้มา
คือเขามีไร่อยู่
อือฮึ
เราก็ไปซื้อจาก คนใน ลูกน้องของเขา
ครับ
ก็เลยได้ไม้มา
ครับ
ก็เลยเอามาทำเป็น บ้าน
ครับ
ที่สูงที่สุด
ที่สูงที่สุด
โอ้
อืม
คือมันมีถึงสี่ชั้น
ครับ
ที่ขึ้นไป
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านสูงสัก
อ๋อ
ที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปใช่ไหม
ก็เป็นบ้านไม้สักที่สูงที่สุด
ครับ
ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านสูงสัก
อืม
แต่เป็นไม้สักแต่ไม่ใช่สักดีนา
อืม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 เป็นไม้สักเนาะ
อ่า แล้วก็มันก็มีริมทางรักมาต่อ
เออริมทางรักเนี่ยคิดได้ยังไง
อืมริมทางรักก็คือ เอ่ออันนี้ น้อง น้องเหมียว
น้อง น้องเหมียว
อ่า
อ๋อน้องเหมียวรู้จัก
เป็นคนจัดให้
อ๋อเหรอ
คือเขาเขาคิดว่าบางมี บ้านสูงสัก
อือฮึ
แล้วมันประจวบเหมาะกับริมทางรัก
อืม
ก็เลย พอเขาตั้งให้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอืม โอเคนะ
ครับ
ก็เลยเอาชื่อนี้มาลง
อืม ครับเนื้อที่ที่นี่มันกี่ไร่ฮะบัง
เนื้อที่ที่นี่ไม่มาก
ไม่มากครับผม
อืมมันอยู่ที่ไม่ถึงครึ่งงานดีอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริงๆซื้อไว้แค่ครึ่งงาน
อือฮึอือฮึ
มันก็อยู่ที่สี่สิบกว่าตารางวา
ครับครับ
ทีนี้ไอ้ที่มันดูกว้างขวางเนี่ยครับเพราะว่าเราได้ที่ส่วนของกรมชล
ครับ ครับ
ซึ่ง ทำประโยชน์ได้แต่มันยึดยึดหลักอะไรไม่ได้
อืม
คือทำไปพร้อมที่จะรื้อ
ครับหมายถึงว่าถ้าเกิดเราจะขยายความนั่นก็คือเป็นเป็นน้ำไหลผ่านบ้านเราและริมลำคลองริมธารน้ำพวกเนี้ย
ใช่ อืม
ชาวบ้านทุกคนสามารถที่จะใช้ประโยชน์กับมันได้แต่ไม่ห้ามยึดครอง
ใช้ประโยชน์ได้เรา ห้ามยึดครองใครจะลงมาก็ได้คืออันนี้เรามันมันเป็นสิทธิ์ของทุกคน
โอเค อือฮึ อือฮึอือฮึอือฮึอืม
เนี่ย แต่ถ้าเกิดเขาลงมาก็เพียงแต่เขามาอุดหนุนน้ำ
อือฮึ ครับ
บริการห้องน้ำอะไรบ้าง
อื มครับ
ลักษณะนี้คือ
ครับเราเลือกเลือกที่จะ ทำเป็น จุดกางเต็นท์
คือที่ทำเป็นจุดกางเต็นท์เพราะว่าจริงๆแล้ว รักทางนี้มาตั้งแต่สมัยมีบังกะโลบ่อดินแล้วนะ
อืมอ๋อเมื่อก่อนมีบังกะโลด้วยบ่อดิน
คือ อ่า เออเลย
ที่ไหนฮะ
สมุทรปราการ
ที่สมุทรปราการครับ
อืมก็เลยยุบไป
อือฮึ
เพราะว่าช่วงนั้นมันออกข่าวเรื่องเด็กเข้ามามั่วสุมอะไร
อืมครับ
เออก็เลย มุดไป
ครับ
ก็เลยมาหาพื้นที่ที่มันได้บรรยากาศ
อือฮึ
แล้วก็เป็นส่วนตัว
ครับ
แล้วก็ตั้งใจหาน้ำตกจนเจอ
อืม ตั้งใจหานะตั้งใจหาเลยใช่ไหม
ตั้งใจโอ้ ตั้งใจหาแล้วก็โอนภายในสามวัน
เออ เออฮะอืม
คือเราชอบ
อืมอืมอืม
ถึงจะโดนเจียดที่ไปบ้างเราก็ไม่เสียดายเพราะว่า
โอเค อ๋อเดี๋ยวที่ทำถนนใช่ไหม
เจียดที่ หดเข้ามา
อ๋อ
ก็ต้องยอมเพราะว่าเพราะว่าบังชอบ
เออ อืมฮึอืมฮึ
ก็เลยคิดว่า ตัดใจเอาเถอะ เพราะเรารักที่นี่
อืม ครับครับ
นี่แหละเพราะแต่ก่อนนี้มันจะเป็นป่าหมดมองไม่เห็น location นี้
เออเออเออ
มันจะเป็นป่ามองไม่เห็นเลยมันจะมืดครึ้มไปหมด
ครับ ครับ อืมอืมอืม
ทีนี้ก็
แล้วเราทำไมถึงรู้ว่ามันคือน้ำตกแล้วมีโขดหิน
โอ้ก็เข้ามาไงลุยครับลุยป่าเข้ามาดูข้างใน
อ๋อ
ก็มาแหวกดูเฮ้ย
อุ้ย
นี่มัน
นี่มันเพชรในตมเลยนี่หว่า
ไม่ใช่อ่ะอืมใช่ บางเลยบอกว่าลุง
<laughs>
ไปหาเจ้าของมาที่ซื้อไปจากลุงเนี่ยไปหามาให้เจอ
อือฮึเออเออ
เออเราก็เลยจัดการโอนภายในสามวัน
เออ เออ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 
จบ คือพับเสือแล้วอันนี้
เออฮะ
คือมันเป็นสิทธิ์ของเรา
ได้มาในราคาเท่าไหร่ทีแรก
แต่ก่อนนั้นราคาหลักแสน
อืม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 
นะ
อืม
จะบอกตัวเลขตรงๆเลย
ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็เอาเป็นว่าเอ่อหลักแสนก็แล้วกัน
อืมนะ โอ้
นะฮะ
แต่แต่ตอนนี้มันก็
นานยังนานยังเนี่ยนานยัง
มูลค่า ก็ประมาณยี่สิบปี
ยี่สิบปีแล้วเนาะ
เกือบยี่สิบปี
อืม
อืม
ลำธารน้ำตรงนี้ก็ไม่เคยหมดเลย
ไม่เคยหมด
ก็เป็นไหลก็แบบเออมันต้นน้ำมันมาจากไหนน้ำต้นกำเนิดมาจากไหน
ใช่ ต้นน้ำมันจะมาจากน้ำตกจันทเถน
อ๋อน้ำตกซันตะเถน
อืมต้นน้ำจะมาจากน้ำตก
อืมอืม มันแยกออกมาเลยใช่ไหม
คือมันจะมาตรงๆหนึ่งเส้น
เออเออ
แล้วมันจะมีอีกเส้นหนึ่งก็มาเป็นมันก็เป็นลักษณะประมาณนี้
อือฮะ
แล้วก็ไหลมาอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ผุดมาจากใต้ดินอีก
อืม
จุดหนึ่ง
อืมอืม
ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นสามจุดมารวมกันที่นี่
ครับ อ๋อตอนนี้ถ้าเกิดเราจะรับนักท่องเที่ยวในบางฟิล์มเออเรา คิดเขาราคายังไงฮะ
เราคิดหัวหนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบบาท
อืมร้อยหนึ่งร้อยสามสิบบาท
อืม ใช่
ครับผม
แล้วก็บริการตัวเองเป็นหลัก
อืมอืม
อืมเรามีสถานที่ให้
ครับ
แล้วก็จะมาทำอะไรกินเอามาทำได้บริการตัวเอง
ครับ เออเออเออ
แล้วก็ขยงขยะเราก็เสร็จแล้วเราก็ช่วยกันเก็บมาขึ้นมาใส่ถัง
อ๋อถังข้างบนเรามีแล้วเนาะไม่ต้องเอากลับก็ได้มันข้างข้างหน้ามีมีถังอยู่เนาะ
ให้เรียบร้อย โต มีอยู่ก็เดี๋ยว
เออเออ เทศบาลก็มาเก็บ
เทศบาลเขาก็มาเก็บ
อืม
เราก็จะมีโต๊ะเก้าอี้มีสถานที่มีห้องน้ำไฟ
อือฮึ
ให้ใช้กลางคืนเราก็มีไฟ
อ๋อ
อาจจะมีดนตรีแจมถ้าเกิดคนสบายๆอย่างนี้อ่า
เออใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดคนที่แบบว่ามาชอบ
นะคอ
ดนตรีชอบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
นะฮะ
ละได้หมดนะเป็นอิสระ
ครับ ครับ
เพราะว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันอยู่ในที่ส่วนตัวแล้วก็อยู่ลึกลงไป
อืม อืม
มันจะไม่เดือดร้อนใครเยอะ
ครับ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  ครับ ไม่ธรรมดา
ย่างสุกก็ทานได้เลย เราไม่ต้องมามัวมาหมักเองเสียบไม้เอง
แกะถุงก็
นะ
กินให้หมดครับ
ไม่หมดอะถ้าไม่หมดก็ใส่ถุงเดิม
เข้าตู้เย็น
แล้วก็ใส่ให้ให้ถึงความเย็น ก็ใช้ได้
นี่เขาพร้อมมาเลยนะเนี่ย
<laughs>
ใกล้ใกล้ใกล้ได้ที่อ่ะโอ้โหมันสุกเลย
ได้แบบมาตรฐานเลยนะเสมอกันเลยนะคะ
อืม อืม
สุกเสมอ ต้องรอแห้งๆ
อืม
อันนี้ยัง
นั่งเลยนั่งเลย ไอ้ โซดาน้ำผึ้ง อ้าว
อ่ะ
ลอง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 ทานให้ดูดิ
นี่เหรอ
อ่าแล้วก็นี่ด้วยอืมครบนี่ไม้หนึ่ง ลุยเลย
อืมอันนี้มันมีซ่าซ่าด้วยนะ
มีมี
เออ
มันเป็นไม่รู้มันเป็นรุ่นใหม่ที่มันอยู่ในบริษัทอาร์ที
อ๋อ
อืม เหมือนยาสั่งแต่บางก็จะกิน เพราะว่าบางรู้จักกินไง บางไม่ได้กินบ่อยแต่อย่างเงี้ยเอาสามาให้แล้วไม่กินไม่ได้
อือฮึ อือฮึ อืม
คือว่าเอาหน่อยอะ
อือฮึ
คือถึงจะไม่เชื่อนะเดี๋ยวดูว่าเดี๋ยวบางจะพูดแล้วพรุ่งนี้ก็จะเป็นยังไง เนื้อปลาหมึก กบ
ของคาวเหรอคะ
ขอให้ร้อนสูง
เหรอเออคอเลสเตอรอลสูงมากไอ
อืม
ปลาหมึกอะนะ
อืม
คอเลสเตอรอลสูงมาก
ปลาหมึกอะ
ครับคนที่ความดันสูงสูงไม่ควรกิน
สามชั่วโมง เป็นเลือด แล้วก็หยุดไป ยาว
อือฮึ
นี่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่เอามานะ
อือฮึ
ไม่หยิบมาให้ย่างให้บางกินนะบางไม่เอาเลย
เรา เรามาทำสเต็กกินกันดีกว่า
อืม
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
นี่นี่ก็ญี่ปุ่นเหมือนกันนะ
ญี่ปุ่นครับ
นี่อะไร เนื้อ
เนื้อครับ
บางอันนี้โอ้โห กบกบต้องกินแทนบางนะ
อะไรคะ
เนื้อ บาง
กบ
อันเดียวจบนะหรือว่า
ไม่ต้อง นี่หรอกชิ้นหนึ่ง
ไม่รู้อ่ะกบจัดการเลย
ไม่ได้เลยค่ะ
แล้วบางปกติบางกินอะไรกินไก่เหรอ
บางไก่บาง
อย่างเดียว
ไก่
ไก่เนี่ยเนื้อเนี่ยบางไม่กินมาตอนนานแล้ว
กบมาอยู่เนี่ยกบไม่ได้หมูกบก็ไม่
เหรอ
อือหือ
ได้แตะเลย <laughs>
เหรอ
ไก่ <laughs>
กีตาร์โปร่งธรรมดาไม่ต้องเครื่องเสียง
คะ
กีตาร์โปร่งธรรมดาเดี๋ยวเอามาเทกัน เดี๋ยวบางเล่นเบสเดี๋ยวเขาเล่นคอร์ด
โอ้ผมเล่นกีตาร์ไม่เป็นบาง
อืม
ผมก็ได้แค่แค่นั้นแหละ
เนี่ย
ครับ
โอ้โห
อ่า
ร้อนละ
ร้อนไหม
เริ่มละเริ่ม นะอย่างเงี้ยโอ้โหนี่ ถ้าเกิดเลย กินที่ฟินฟินเนี่ย
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้นะ หันหน้าถ้าเกิดมาหันหน้าไปนู้นต้องเคลียร์ทางนู้นให้เป็น เป็นระเบียงให้หมดโอ้โห หันหน้าออก
อือฮึ
กลางฟากเนี่ยถึงเสียบเข้าเนี่ย
เรียก
จริงๆไม่จำเป็นต้องรีบร้อน
อือฮึ
ใช้ ใช้เวลาให้เยอะ
แบบแบบอืม
ทำกินแบบ
ทำแบบเรื่อยๆอะค่ะ
happy อ่ะ อืม
แบบ ฟินไปกับมัน
อืม
แบบตักไป
ก็ดูเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ย
กินไป บรรยากาศมันได้ก็เลยต้อง มาปิ้ง
คือมันอร่อยเพราะเครื่องมือ
อือฮึ
ไม่ค่อยได้เจอไอ้พวกศิลป
เตาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ศิลปะอย่างนี้ไม่ค่อยมี
อืม
ง่ายๆนะ ดูความร้อนของมัน มันร้อนมันร้อนไม่ไหม้นะ
พลิกดิเดี๋ยวไหม้
มันเดือดแต่ไม่ไหม้
เออพลิกพลิก คลุกเลย
นะ
เออคลุกนั่นนะ เดี๋ยวซอสมันจะไหม้
เหมือนจะถนัดนะคะ <laughs> เหมือนจะถนัด
เออ
<chuckles> อืม
ยอมรับเครื่องมือชนิดนี้ มันเดือดแบบมีความสุขเอาไปนั่งเลย
มันเดือดมาก
อืม เขามีธรรมชาติเหมือนกบถ่ายรูปแล้วเขาแอบถ่ายเนี่ยมันจะแบบ
อือฮึ อืมเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
มันจะมี action เสร็จเลยในตัวเลยเนี่ยคือแบบ ดูแล้วแบบโอ้โห จริงเลย
I scrolled down the Insta page, saw a picture that I didn't wanna see. He had his hand around your waist and a smile on your face, like the way you look at me. Cause only eight months ago he was holding your hand, slow dancing and kissing the top of your head. And I don't know how to compete, it still feels like we just only met. Yeah, I was so naive, thinking that you've only felt this way for me. You always tell me I'm the only one you wanna be with, so why can't I believe it?
Yeah, old boyfriends kinda scare me, 'cause they all got a little bit of history with you. Even when you try to tell me I got no real reason to worry, my
ก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมสถานที่แห่งใหม่ เป็นสถานที่ติดกับน้ำตกภูเขา ลองมาเที่ยวชมกันดูนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครค่ะ สถานที่นี้ก็จะติดน้ำตกกับภูเขา การเดินทางก็ไม่ยาก ปัก จี พี เอส สูงสักกางเต็นท์ ทางเราก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆทุกๆคน ได้มาเที่ยวชมสถานที่
ขอให้มานะคะ เรารอคุณอยู่ค่ะ
Rising in the back of my mind is that you'll finally open up your eyes, that you leave me for another.